นำเสนอผลงานนวัตกรรมเพื่อขอรับรางวัล Innovation Chon 3 Award 2023 เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยใช้เกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยนางสาวธินัดดาเสียงล้ำ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านบึง บางละมุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม จากการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านบึง ปีการศึกษา 2566 พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และจากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูผู้สอนได้สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนทำให้ครูผู้สอนพบว่านักเรียนขาดความสนใจ ขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ ไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ยังมีจำนวนมาก ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่ายในการเรียน ซึ่งปัญหาดังกล่าวเกิดจากนักเรียนยังขาดความรู้ความเข้าใจ และประยุกต์ใช้ความรู้เดิมมาใช้ในการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งหากเกิดปัญหาเช่นนี้ ไม่ได้รับการแก้ไข หรือพัฒนาจะก่อให้เกิดผลเสียต่อประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณภาพผู้เรียนไม่บรรลุเป้าหมาย ตามที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ผู้สอนได้ศึกษาแนวคิดและหลักการจัดการเรียนรู้ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยา โดยผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง และสถานการณ์ปัญหาต่างๆ ที่พบได้ในปัจจุบัน พบว่าการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกม เป็นรูปแบบที่จัดการเรียนรู้อีกแบบหนึ่ง ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุผลลัพธ์การเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ได้ โดยเกมการเรียนรู้ Game Based Learning เป็นสื่อในการเรียนรู้แบบหนึ่ง ซึ่งถูกออกแบบมาเป็นเพื่อให้เกิดความสนุกสนานไปพร้อมๆ กับการได้รับความรู้ โดยสอดแทรกเนื้อหาทั้งหมดของหลักสูตรนั้นๆ เอาไว้ในเกม และให้ผู้เรียนลงมือเล่นเกม โดยที่ผู้เรียนจะได้รับความรู้ต่างๆ ของหลักสูตรนั้นผ่านการเล่นเกมนั้นด้วย วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการพัฒนานวัตกรรม 1. นักเรียนบอกลักษณะสำคัญของการยกตัวอย่างสัตว์มีกระดูกสันหลังได้อย่างถูกต้อง 2. นักเรียนมีทักษะในการจำแนกประเภทสัตว์มีกระดูกสันหลัง 3. นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อนวัตกรรมการสอน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 42 คน ได้รับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยใช้นวัตกรรมเกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง ซึ่งมีคะแนนทดสอบผ่านเกณฑ์ร้อยละ 65 ขึ้นไปของคะแนนเต็ม คิดเป็นร้อยละ 75 ขึ้นไปของจำนวนนักเรียนทั้งหมด และนักเรียนทั้งหมดมีความพึงพอใจต่อนวัตกรรมเกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากขึ้นไป เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 42 คน มีทักษะการจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังที่ถูกต้อง และสามารถนำความรู้ที่ได้ จากการเรียนรู้ไปใช้ในระดับชั้นถัดไป ขั้นตอนการออกแบบนวัตกรรม ขั้นเตรียมการ Plan ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านบึง ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ แผนการจัดการเรียนรู้ และนวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยใช้นวัตกรรมเกมเศรษฐี สัตว์มีกระดูกสันหลัง จากนั้นวิเคราะห์สภาพปัญหา จากการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล บันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ ทบทวนประเด็นท้าทายในข้อตกลงการปฏิบัติงาน PA1 และศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการสร้างนวัตกรรม ขั้นดำเนินการ Act จะทำแบบทดสอบก่อนเรียนและแบบทดสอบหลังเรียน เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง จะทำนวัตกรรมเกมเศรษฐี สัตว์มีกระดูกสันหลัง จะทำใบงานเรื่องลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ขั้นการทบทวนและตรวจสอบ Review ทดลองใช้นวัตกรรมเกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง ประเมินผลปรับปรุงแก้ไขนวัตกรรมเกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง ให้มีความเหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียนและมีความหลากหลาย และดำเนินการจัดกิจกรรมชุมนุมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC กับครูระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย เกี่ยวกับนวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยใช้นวัตกรรมเกมเศรษฐี สัตว์มีกระดูกสันหลัง จากนั้นนำนวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยใช้นวัตกรรมเกมเศรษฐี สัตว์มีกระดูกสันหลัง ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจความถูกต้องและความยากง่ายของเนื้อหาจำนวน 3 ท่าน นำนวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เกมเศรษฐี สัตว์มีกระดูกสันหลัง ปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ขั้นการนำไปใช้ Drill เริ่มทำการทดสอบวัดประเมินผลก่อนเรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง นำนวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง ไปใช้กับนักเรียนในชั่วโมงของกิจกรรมการเรียนการสอน และให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติม เล่นในช่วงพักกลางวันหรือช่วงเวลาว่าง เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาเพิ่มเติม และทบทวนความรู้ที่ได้ในชั่วโมงนั้นๆ หรือกระตุ้นให้ผู้เรียนมีการเรียนปนเล่น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น เมื่อนักเรียนเรียนจบเนื้อหา และใช้นวัตกรรมแล้วทำการทดสอบวัดประเมินผลหลังเรียน เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยชมคลิปตัวอย่างดังนี้ค่ะ
น่าจะไม่เริ่ม อันนี้คนหนึ่งคนสอง
หนึ่งสอง
สามสี่
สามสี่ สี่
สี่
หนึ่งสองสามสี่ ด้วยค่ะ20จ่ายมา เร็วๆ คน อุ้ย
ไม่ใช่ สัตว์เลื้อยคลานผิดครับ
ผิดค่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยง
จ่ายตังค์ไม่ได้
101โอ้โห
อีก10บาท
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้มันอยู่ที่มือฉัน ห้าโต๊ะ
คันตัวเองทำไมได้ตัว
จับไปอยู่ที่มือสอง
ขั้นปรับปรุงแก้ไข Edit ปรับปรุงแก้ไขนวัตกรรมให้มีเนื้อหาหลากหลายมากขึ้น เพิ่มจำนวนสัตว์ให้มีความหลากหลาย นำข้อเสนอแนะในการนำไปใช้นวัตกรรมและการศึกษาค้นคว้าครั้งต่อไป จากนวัตกรรมเดิมไปพัฒนา และขยายเครือข่ายจัดทำนวัตกรรมบูรณาการการข้ามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ขั้นประเมินผล Evaluate ทดสอบหลังเรียนโดยใช้แบบทดสอบเรื่องสัตว์กระดูกสันหลัง และวัดเจตคติต่อนวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยใช้เกมเศรษฐี สัตว์มีกระดูกสันหลัง ผลปรากฏว่า นักเรียนมีความพึงพอใจมากที่สุดร้อยละ 95 นักเรียนมีความพึงพอใจมากร้อยละ 5 ขั้นเผยแพร่และแบ่งปัน Share นำกระบวนการผลิตสร้างและผลสำเร็จของนวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยใช้เกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง ไปเผยแพร่ให้กับครูในโรงเรียน ในโครงการสื่อและนวัตกรรม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการผลิต วิธีการนำไปใช้ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นของสื่อและนวัตกรรม ส่งผลให้เกิดการยอมรับความคิด และนำไปสู่การนำไปปฏิบัติทดลองใช้กับกลุ่มเป้าหมายอื่นๆ ผลสำเร็จของนวัตกรรม นวัตกรรมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยใช้เกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง มีผลการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญอยู่ในระดับเหมาะสมมาก นักเรียนบอกลักษณะสำคัญและยกตัวอย่างสัตว์มีกระดูกสันหลังได้ อย่างถูกต้อง จากการทดสอบก่อนเรียน เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง ก่อนใช้นวัตกรรม ผลการทดสอบก่อนเรียนที่ได้เฉลี่ยร้อยละ 32.68 และหลังการใช้นวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังโดยใช้เกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง มีผลการทดสอบหลังเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ 44.88 นักเรียนมีทักษะการจำแนกประเภทสัตว์มีกระดูกสันหลังได้ถูกต้อง จากการพัฒนาทักษะการจำแนกประเภทสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยใช้นวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังโดยใช้เกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง มีการโยนสุ่มลูกเต๋า10 ครั้ง แล้วตอบคำถามจำแนกประเภทสัตว์มีกระดูกสันหลังได้อย่างถูกต้องสูงสุด 10 ครั้งจำนวน 5 คน และจากนักเรียนทั้งหมดจำนวน 42 คน มีนักเรียนผ่านเกณฑ์การจำแนกประเภทสัตว์มีกระดูกสันหลังร้อยละ 65 จำนวนร้อยละ 85.36 ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายกำหนด นักเรียนมีความพึงพอใจต่อนวัตกรรมการสอนเกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง ผลการทดสอบความพึงพอใจต่อนวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลังของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผลปรากฏว่านักเรียนร้อยละ 94.78 มีความพึงพอใจมากที่สุด นักเรียนร้อยละ 3.48 มีความพึงพอใจมาก และนักเรียนร้อยละ 1.74 มีความพึงพอใจปานกลางต่อนวัตกรรมการสอนเกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง และนักเรียนได้บูรณาการการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์กับวิชาคณิตศาสตร์ การใช้นวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังโดยใช้เกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการวิชาวิทยาศาสตร์กับวิชาคณิตศาสตร์เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเพราะเป็นกระบวนการเชื่อมโยงความรู้จากหลายวิชาสาขาที่เกี่ยวข้องมาผสมผสานเข้าด้วยกันเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แสวงหาความรู้ได้ด้วยตัวเองสิ่งรอบตัวเกิดประสบการณ์มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตจริงอย่างมีคุณภาพ การเผยแพร่นวัตกรรมและได้รับการยอมรับนำนวัตกรรมไปเผยแพร่ให้กับครูในโรงเรียนในโครงการสื่อและนวัตกรรมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการผลิตวิธีการนำไปใช้ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นของสื่อนวัตกรรมส่งผลให้เกิดการยอมรับความคิดและนำไปสู่การปฏิบัติทดลองใช้กับกลุ่มเป้าหมายอื่นๆนำนวัตกรรมไปเผยแพร่ในระดับกลุ่มโรงเรียนบางละมุง 4 ที่ณโรงเรียนทุ่งคา โดยมีท่านดร.จุรีรัตน์พินิจมนตรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการ Best สู่เขตนวัตกรรมของกลุ่มบางละมุง 4 และนำนวัตกรรมไปเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ได้แก่ Facebook ของโรงเรียนบ้านบึง ประโยชน์ที่ได้รับจากนวัตกรรม 1. ได้นวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง โดยใช้เกมเศรษฐีสัตว์มีกระดูกสันหลัง มาใช้ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ 2. ได้นำนวัตกรรมที่ดีไปใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพให้สูงขึ้น 3. ได้นำนวัตกรรมการสอนที่มีคุณภาพไปเผยแพร่ให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษา ภายในและภายนอกองค์กรนำไปปรับใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอน และประยุกต์ใช้กับรายวิชาอื่นๆ 4. นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น และ 5. นักเรียนสร้างองค์ความรู้จากสิ่งรอบตัว ได้จากการบูรณาการรายวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาคณิตศาสตร์ ดิฉันนางสาวธินดาเสียงล้ำ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมิน การนำเสนอผลงานนวัตกรรมเพื่อขอรับรางวัล Innovation Chon 3 Award 2023 ขอขอบคุณค่ะ